ขึ้นนั่งขึ้นนั่งลงล่าง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream Delivery นะฮะแล้วก็ดิมกลับมาแล้วหลังจากที่ทุกคนไม่ได้เห็นหน้าค่าตาดิมไปนาน อาจจะสงสัยว่าดิมหายไปไหนนะฮะก็คือดิมหายไปกิน <coughs> มาครับผม สำหรับวันนี้ดิมจะมาอัดคลิปในเรื่องของการ์ตูนสุดฮาของ Cartoon Network ใน in my opinion อะในความคิดของดีมนะ ก็คือมันจะไม่ based on ในความคิดของคนอื่นว่าพี่อันนี้มันตลกกว่านะพี่อันนี้มันแบบมันขำกว่าหรือเปล่า ไม่รู้ แต่จะบอกว่าดิมก็เป็นคนเส้น และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนั้น ใครที่ยังไม่ได้กด sub กดไลค์นะฮะก็ฝากกดด้วยก็แค่กดเองนะครับ เอาเป็นว่าดิมขอเกริ่นก่อนแล้วกันว่าดิมไม่ค่อยชอบการ์ตูนที่มันรุนแรงอะ่ะหมายถึงมันเจ็บตัวเพื่อให้เราฮาการ์ตูนที่แบบว่า violence และให้เราเนี่ย พยายามขำไปกับมันโดยที่แบบว่ามันยัดเยียดความตลกให้โดยการใช้ความรุนแรง อันนั้นดิมจะไม่ขอเอามาจัดอันดับนะครับเพราะดิมไม่ค่อย appreciate กับไอเรื่องอะไรพวกนั้นสักเท่าไหร่
อันดับที่ 5
อันดับที่ 5 นะฮะ Camp Lazlo นั่นเองก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเกี่ยวกับลิงแมงมุมในค่ายลูกเสือนะฮะซึ่งในค่ายลูกเสือก็จะมีบรรดาสัตว์ต่างๆ มากมาย ก็คือในเรื่องไม่มีอะไรเลย แต่ว่าความตลกนะฮะที่ดิมยกให้เรื่องนี้มาอยู่ที่อันดับที่ 5 เนี่ยมันอยู่ตรงที่แก่นสารของเรื่องมันแทบจะไม่มีอะไรเลย คือทุกคนลองนึกในมุมที่แบบว่าทางค่ายลูกเสือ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 แม่งไม่มีใครสมประกอบเลยอะแม่งมีแต่คนแบบเพี้ยนๆต้องๆอย่างเงี้ยแล้วแบบต้องมาอยู่ด้วยกันนะมันเป็นการ์ตูนที่แบบไม่ได้เอาดีในด้านมุกตลกหรือว่าอะไรมันคือแบบบทสนทนาของเพื่อน ความธรรมชาติของตัวละครเนี่ยมันก็ทำให้เราดูแล้วก็มีความสุขยิ้ม ไปกับมัน <laughs> เนี่ยมันแบบ ไม่มีอะไรเลยทุกคน มันแบบ
อันดับที่ 4
ต่อมานะฮะ เราก็มาที่อันดับที่ 4 กันแล้วนะ ก็คือ The Marvelous Misadventures of Flapjack ชื่อยาวเหลือเกินเราเรียกแค่ Flapjack ก็พอนะครับผมนะฮะการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กที่ถูกเลี้ยงโดยปลาวาฬแล้วก็อยู่กับกัปตันคนักโก้เป็นการ์ตูนผจญภัยใน area ที่ไม่ได้กว้างมากนัก แต่ว่าแม่งสนุกชิบเป่งเลย เรื่องนี้ดิมให้อยู่ในอันดับที่ 4 นะฮะเพราะว่าเอ้ยเอาจริงๆนะดิมชอบโทน mood and tone ของเรื่องนี้มากเลย ถ้าเทียบกับการ์ตูนเน็ตเวิร์กเรื่องอื่นๆนะฮะเพราะว่ามันจะไปในโทนที่แบบสดใสมาก rainbow มาก แต่เรื่องนี้มันจะแบบว่ายังไงเขาแต่งสีให้มันดูแบบการ์ตูนยุคเก่า ในเรื่องของความตลกเนี่ยเรื่องนี้ก็คือเวลามันจะเล่นอะไร มันก็คือเล่นเลยอะอะไรก็ไม่รู้อะมันยัดใส่หมดเลย คนที่จะเข้าใจมุกในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นคนประเภทเส้นตื้นบวกกับคนักเกิลเนี่ยก็เป็นกัปตันที่แฟลบแจ็คเนี่ยให้การนับหน้าถือตาเป็นอย่างดีเลยไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยแฟลบแจ็คก็ดูเหมือนจะเชื่อเขานะทั้งที่สิ่งที่เขาพูดมัน useless มากเลยมันแบบแถเขาแถไปเรื่อยมากๆเลย
Young Flapjack isn't blind. He just needs a haircut.
แฟลบแจ็คเนี่ยไม่ได้ตาบอดนะแต่เขาคนที่จะตัดผมเขาบอกว่าข้างๆอ่ะมันมีร้านตัดผมอยู่อะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วเขาก็ไปเข้า พอเข้าเนี่ยไอ้ barber เนี่ยก็คือ
Here, fellas.
ไอ้หมอคนตะเกียมันเล่นไปเรื่อยจริงๆอะทุกคน
I'm thinking.
<laughs>
Still thinking.
ก็คือจะตายอยู่แล้วอะ
Thinking.
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงแล้วแบบรอบๆก็แบบมีแต่หัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็คือความแถไปเรื่อยของคานักเกิลนั่นเองในเรื่องนี้เราจะเห็นถึงปรัชญาแล้วก็ quote ดิมเลยให้แฟลปแจ็คนะฮะอยู่อันดับที่
อันดับที่ 3
4มาถึงอันดับที่ 3 กันแล้วนะฮะ อันนี้ชื่อเรื่อง2พยางค์เอง Chowder ทุกคนน่าจะรู้จักถึงแม้ว่าบ้านเราไม่มีการ์ตูนเน็ตเวิร์กดูก็ตาม ในเรื่องเนี่ยมันเป็น Chowder เป็นตัวอะไรไม่รู้ เป็นเด็กฝึกงานนะฮะ เป็นคนที่มาทำงานกับร้านอาหารของมุง ทั้งเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำอาหาร การหาวัตถุดิบต่างๆ นั่นเองนะฮะในการทำอาหาร ความพิเศษของเรื่องนี้ที่ดิมชอบมากๆเลยก็คือการเล่าเรื่องโดยการใช้แอนิเมชันที่มันแบบค่อนข้างที่จะหลากหลายอ่ะการขยับลายเสื้อหรืออะไรต่างๆ การ stop motion แล้วก็ทีเด็ดของเรื่องนี้เลยก็คือการ break the fourth wall นั่นเอง the fourth wall นั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือจุดขายของมันนะฮะ และสิ่งที่ทำให้ดิมตะลึงจริงๆ มันคือการ break the fourth wall แบบขั้นปรมาจารย์เลย มันมีตอนหนึ่งที่ดิมไปเจอมานะฮะ มันคือการ break the fourth wall แบบมีใครให้เยอะกว่านี้อีกไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย มันออกแนวดูแล้วมันตะลึงมากกว่า และในความตะลึงของมันนั้นอ่ะ มันตลก
No money means no animation.
เขาบอกว่าไม่มีเงินก็คือไม่มีแอนิเมชัน แล้วพอไม่มีแอนิเมชันมันก็เลย ตัดเหลือแค่ตัวนักพากย์อะทุกคน
Rattle, rattle.
เนี่ย คือชมหน้านัก
No, we are not going home.
พากย์ของ Chowder นะทุก คน
Got to save the show.
But where are we gonna get the money to pay for it?
ตัวนักพากย์เนี่ยก็เลยออกไปหาเงินนะฮะด้วยการ ล้างรถอย่างที่เราเห็นเลย เรียกได้ว่าเป็นตอน fan service มากๆเลยแบบ นี่เขาก็ ล้างรถไปจนได้เงินมากพอแล้ว
The animation back.
แอนิเมชันกลับมาแล้ว นี่คือความพิเศษของเรื่องนี้เขา break the fourth wall ได้ล้ำมากๆ แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือตอนที่ Chowder เนี่ยเขียนหน้าจอทำให้แบบว่าเนี่ยหน้าจอเปื้อน ลบลบลบเห็นไหมแล้วมันก็จะเปื้อนไปทางหน้าจอเลย แล้วเขาก็ลบให้ หาย แล้ว
What about that one?
What about that one ก็คือและไอ้โลโก้ CN เนี่ยล่ะ มันเล่นยันโลโก้การ์ตูนเน็ตเวิร์กเลยนะทุกคน คือมันเป็นแค่โลโก้ช่องที่แบบแปะโง่ๆเฉยๆอะแต่แบบ
And doesn't come off.
อ่ะเอาออกไม่ได้อะที่จริงมันมีเยอะกว่านี้มากๆ
อันดับที่ 2
มาถึงอันดับที่ 2 นะฮะ นั่นก็คือเรื่อง The Amazing World of Gumball นั่นเอง ด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนยุคก็ไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่อะแต่ว่าการเล่าเรื่องการใช้แอนิเมชันที่แบบว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายทำให้ดีมว้าวกับเรื่องนี้พอสมควรมากๆเลย เป็นการ์ตูนซีรีส์แนวตลกนะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับชีวิตเด็กชีวิตในโรงเรียนของเด็กอะไรเงี้ยปัญหาครอบครัวต่างๆ ก็คือคงไม่ต้องพูดอะไรมากทุกคนก็คงจะเคยดูนะฮะ แต่ว่าการเล่าเรื่องการเล่น CGI การ stop motion live action การแบบ animation flash อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าหลากหลาย ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่พิเศษมากๆเลยไอ้กัมบอลเนี่ยมันทำมาเพื่อเด็กดูโดยเฉพาะเลยก็คือมุกตลกในเรื่องนี้มันจะออกแนว scary movie ไม่รู้ว่าใครเคยดูป่ะนะแต่ว่าอันนี้มันจะลดสเกลลงมาหน่อย ชอบแบบเนี้ย <laughs> มัน scary movie ครับ <laughs> ถ้าจะ high five กันเยอะขนาดนี้ <laughs> มันค่อนข้างที่จะแบบว่ามันเป็นมุกที่แบบไหลๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่น่าเอามาเล่นได้แต่พอเรามาดูแล้วเออตลกเฉย
อันดับที่ 1
และก็มาที่อันดับที่1นะครับผมเป็นการ์ตูนในดวงใจของ dream เลยเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนยุคเก่าที่หลุดโผล่มาติด 5 อันดับนี้ด้วยนะฮะนั่นก็คือเรื่อง The Grim Adventures of Billy and Mandy นั่นเองหรือว่าที่ทุกคนรู้จักก็คือ Billy and Mandy เป็นการ์ตูนที่เด็กเดี๋ยวนี้ น่าจะรู้จักทางช่องบูมแมลงถูกไหมบูมแมลงมันเป็นเครือเดียวกับการ์ตูนเน็ตเวิร์กนะแต่ว่าเขาเอามา rerun ใหม่ก็คือเป็นเรื่องที่แบบ Grim the Reaper เป็นยมทูตที่ต้องมาอาศัยอยู่กับเด็ก2คนที่บุคลิกต่างกันสุดขั้วเช่นบิลลี่เนี่ยติงตองกับแมนดี้เนี่ยประสาทแดกอะไรอย่างนี้มันขายขำอย่างเดียวเลยอะแก่นสารมันไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นการพูดน้ำเสียง หน้าตาตัวละครมันโง่มากค่ะทุกคนคำพูดโง่ๆสีหน้าโง่ๆท่าทางโง่ๆของเรื่องนี้มันทำให้ดีขำไม่ไหวแล้วทุกคนอันนี้เขา อะไรนะ Wizard of Oz Somewhere Over the Rainbow <laughs> ก็คือถ้าใครที่ รู้ ก็จะขำ ใครที่ไม่รู้ก็จะ งงStar Wars ก็มา
We present Exploding Penguins 3, Total Annihilation.
ทุกคนมาไล่แก่นสารมากเลยอ่ะมันค่อนข้างติ๊งตองอ่ะดิมชอบมากเลยอ่ะ
Hey, what flavor is that green one?
Mint.
รสมิ้นท์
Mint, mint, mint.
<laughs> แล้วดูสีหน้า
Flavor is the brown one?
Chocolate.
Chocolate. Hey, what flavor is the green? The green one is mint, the brown one is chocolate.
<laughs> สีน้ำตาลอ่ะคือช็อกโกแลตสีเขียวก็คือมิ้นท์ <laughs> มันโง่มากเลยอ่ะดิมค่อนข้างชอบอ่ะ <laughs>
It's like stupid in stereo.
เป็นการ์ตูนปั่นประสาทมากๆเลยเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันไม่ต้องใช้แม้กระทั่งคำหยาบคายความรุนแรงหรือว่าอะไรที่มัน disgusting สักเท่าไหร่เอาเป็นว่าดิมไม่รู้นะฮะว่าใครคิดยังไงกับ 5 อันดับของดีมบ้างแต่อันนี้ดีมจัดตามความชอบความพอใจของดีมเองล้วนๆเลยนะฮะซึ่งก็คือบิลลี่และแมนดี้ก็คือจะคงอยู่ในใจของดีมตลอดไป พี่ครับแล้ว Adventure Time ไม่ใช่อันดับหนึ่งเหรอ Adventure Time การ์ตูนผจญภัยอะ มันไม่ได้ขายขำแต่คือมันถามว่ามันตลกไหม Adventure Time อ่ะมันก็มีช่วงที่มึนๆโง่ๆเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ขายขำเป็นหลักเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องไหนหรือว่า5อันดับสำหรับทุกคนเนี่ยที่ดูเนี่ยคืออะไรบ้างลองคอมเมนต์มาดูนะฮะเผื่อจะแบบอาจจะตรงกับดีมบ้างอาจจะมีแบบเรื่องอื่นเสริมเข้ามาบ้างนะฮะก็ลองคอมเมนต์ดูสำหรับวันนี้ดีมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับทุกคนดีมรู้สึกว่าดีมพูดปากเปียกปากแฉะเหลือเกินนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบาย